3 4
ด้วยการแสดง
สวัสดีค่ะ
บ้านผู้ไทยค่ะ
โอเค
มานุ่งห่มนะครับ เพื่อให้เกิด
นี้นะคะคุณครูพี่คะชุดที่สวมใส่นั้นเป็นชุดแบบไหนบ้างคะ
เป็นเสื้อผ้าขิดนะครับเป็นไหมขิดส่วนผู้หญิงนะครับแต่งกายด้วยชุดไทย ประยุกต์ชายนะครับสวมใส่กางเกงนะครับและผู้หญิงนะครับเป็นการ นุ่งผ้าถุงนะครับที่สานด้วยไม้ไผ่นะครับเป็นเครื่องจักสานแล้วก็เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อนะครับโดยเฉพาะทางด้านของตำบลสงเปลือยอำเภอเขาวงนะครับ
ค่ะ สินค้าโอท็อปนะของตำบลสงเปลือยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนผู้ชายนะครับก็จะมีเป็นถุงสะพายบ้านเฮาในห้องว่าถงนะครับเนาะเป็นย่ามนะครับเป็นย่ามที่ตัดเย็บมาจากผ้าไหมแพรวาครับ
ย่ามนะคะ ค่ะสวยงามมากนะ
สำหรับการใส่ในโอกาสสำคัญอย่างเช่นนะครับพิธีมงคลสมรสก็สามารถใส่สีดำได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสีดำนั้นเป็นสีที่มงคลนะครับผ้าฝ้ายสีครามครับมีการปักประดับแถบนะครับด้วยรองเท้าพื้นแดงที่ใฝ่ฝันของหลายๆคนด้วยนะครับ
ค่ะ นะคะก็สวยงามนะคะทั้ง
เป็นชุดที่
คู่
สามารถสวมใส่ได้นะครับใน
ใครใส่ก็สวยนะคะ
ใช่ครับประยุกต์นะครับโดยฝ่ายชายจะใส่เป็นเสื้อสีดำนะครับมีแถบนะครับมีลวดลายแถบบริเวณแขนเสื้อนะครับคอเสื้อ ใส่ผ้าถุงนะครับมัดหมี่นะครับต่อตีนแบบผู้ไทยนะครับ สังเกตดูที่รองเท้าของทั้งสองท่านนะครับถ้าหากว่าเป็นงานที่เป็นทางการก็จะใส่เป็นรองเท้าคัช
การออกแบบนะดีไซน์นะคะจากผ้าพื้นนะแล้วก็ออกแบบให้มีลวดลายสวยงามนะคะตัดไปด้วย
ชุดผู้ไทยสีฟ้าเข้าโอกาสพอดีเลยนะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ
ค่ะและผู้ต่อไปนะคะผู้เดินแบบนะคะ
จากกลุ่มสตรีอำเภอเขาวงเช่นกันครับ
ค่ะกลุ่มสตรีนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณส้มวดีศรีเป็นเจ้าแม่แห่งวงการ
ใช่แล้วนะคะ
ความสวยงาม นะครับใน
ท่านจะ เป็นยังไงคะชุดของท่านหนึ่งละคะ
ทุกๆงาน และอีกท่านหนึ่งนะครับท่านก็ได้สวมใส่ชุดผู้ไทยเป็นชุดผู้ไทยโบราณนะครับเป็นเสื้อดำนะครับมีแถบที่ชายเสื้อ ห่มสบายผ้าไหมแพรวานะครับแล้วก็นุ่งผ้าถุงเป็นมัดหมี่ต่อตีนแบบผู้ไทยนะครับประดับด้วยเครื่องประดับเงินและโดยเฉพาะนะครับเวลาที่ออกงานสาวผู้ไทยจะต้องมวยผมด้วยนะครับแล้วก็จะ
ค่ะ นะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเพ็ญนีแคล้วคล่องครับ
และคุณวิภารัตน์ศรีมุนค่ะจาก
จากกลุ่มสตรีอำเภอเขาวงเช่นเดียวกันครับวันนี้ทั้งสองท่านนะครับวันนี้ทั้งสองคนนะครับสวมใส่มาเป็นชุดที่มีลักษณะคล้ายกัน
นะคะ
นะครับและสำหรับท่านต่อไปนะครับจากกลุ่มสตรีอำเภอเขาวงเช่นกันครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณลำเพาะศรีพระไหมไม่ส่างเลยนะครับไม่แพ้กันครับคุณครูลำจันทร์จันทุมา
ค่ะทั้งสองท่านยังแข็งแรงนะคะ
นะครับก็ยังแข็งแรงสามารถเดินแฟชั่นร่วมประกวดใน ธิดากาชาดนะครับธิดาแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยเมื่อหลายสิบปีก่อนที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับปัจจุบันนี้ท่านก็ยังคงความสวยสดงดงามเช่นกันครับ
ใช่ค่ะไปไหนก็ไปแพ็คคู่นะคะสมกับความสวยงามนะคะ มีหลายคนถามว่าทั้งสองท่านเนี่ยทานอะไรถึงสวยขนาดนี้ก็บอกว่านะสวยยันถึงลูกนะคะคุณแม่
นั่งขิดผ้าไหมได้เป็นผืนๆแล้วก็ว่าได้
ค่ะ เป็นลายออกแบบโดย
<laughs> นะครับ
ทั้ง จกนะคะหรือจะเป็นลายต้นสนนะคะเป็นลายดอกไม้นะคะ หลายท่านนะคะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้าน
นะครับ ระฆังจองไป นะครับ
แสดงว่าให้หลานได้รู้จักในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะศิลปะและวัฒนธรรมของชาวผู้ไทยโดยเฉพาะของการแต่งกายนะคะ ก็สวมใส่ด้วยเสื้อผ้าของภูไทยผ้าไทยแล้วก็ผ้าขิดนะคะ
และสำหรับท่านต่อไปครับ
เลยนะคะ
นะครับ
วันนี้ท่านสวมใส่ชุดอะไรคะครูบี้คะ
เป็นผู้ไทยโบราณครับคนในสมัยก่อนก็จะมีอุปกรณ์นะครับในการ ใช้นำมาต้ม
สีเปลือกไม้นะคะ
ใช่ครับ นี่ก็เป็นสีม่วง
เอามาผสมผสานนะคะ
นะครับเป็นสีม่วงอมแดงน่าจะได้มาจากเปลือกไม้ชนิดหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
ต้องไปค้นคว้าหาข้อมูลซะก่อน
ค่ะ
ผู้อธิบายผิดนะครับขอกราบขอบพระคุณคุณมายุรานะครับและพบกับท่านต่อไปครับ จากโรงพยาบาลเขาวงครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจารุวรรณเตชะคำภูครับ วันนี้นะครับท่านฉายที่แบบตามที่สมเด็จพระพันปีท่านได้
สวมใส่
ทรงมีพระราชดำริว่าชุดอะไรสวยจังและโดยเฉพาะผ้าไหมแพรวาสีแดงนี้ท่านบอกว่ามีอีกไหมทอให้หน่อยนะครับเคยพูดกับชาวบ้านที่ไปเข้าเฝ้าที่จังหวัดสกลนครนะครับท่านบอกว่าผ้าไหมแพรวาอันนี้ทำไมสวยจังมีอีกไหม
ค่ะ ค่ะ
ทอให้หน่อยได้ไหมนะครับจนเกิดเป็นผ้าไหมแพรวาอันเป็นชื่อเสียงโด่งดังนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่าพูดถึงเรื่องของราคา
ที่ถักออกมานะคะด้วย
ถ้ามันเลยนั้นก็จะเป็นแบบดิจิตอล
ครับ
ลวดลายที่
ไปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใจเย็นนะคะใครทำ
ซึ่งในวันนี้นะครับนางแบบของเรานะครับได้จำลองชุดที่สวมใส่เมื่อครั้งที่ ชาวบ้านเราได้ไปเฝ้ารับเสด็จที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศที่จังหวัดสกลนครแบบนี้เลยครับ
ค่ะทรงผมนะคะก็จะมวยเกล้าแล้วก็ ใส่ด้วย ผ้าสามเหลี่ยมผ้าขิดบ้านเรานะคะ
ครับผมและต่อไปนะครับพบกับตัวแทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต3ครับท่านศึกษานิเทศสบายแพรมากต่ายครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านศึกษานิเทศด้วยนะครับวันนี้ท่านมาในชุดผ้าไหมนะครับประยุกต์นะครับสีน้ำเงิน
ทราบว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะคะ
นะครับ และรองเท้าพื้นแดงที่ฉันใฝ่ฝันด้วยนะครับวันนี้นะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต3ซึ่งเป็นผู้คุณลำดวนเพชรวิชิตจากปกครองตำบลกุสิมคุ้มใหม่ครับ
ส่ง ค่ะ ลำดวน มาเป็นแพ็คคู่นะโดยการประดับประดานะคะด้วยผ้าขิดนะแล้วก็เอานะคะก็คือตัวที่จะต้องเสริมให้ความโดดเด่นมีไก่หยังนะคะไก่หยังน้อยกระต่ายน้อยนะคะอาจจะแพ็คนะคะเพื่อที่จะเอาไปใช้จับจ่ายนะข้างในอาจจะมีของใช้เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อถือให้ความสวยงามด้วยนะคะแล้วก็เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์
เพราะเลยนะครับจากต่างประเทศนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านด้วยนะครับท่านมาในชุดราตรีสีชมพูเข้มครับ ในชุดนี้นะครับก็เป็นการตัดเย็บนะครับด้วยผ้าไทยนะครับสไตล์โมเดิร์นด้วยลวดลายมัดหมี่นะครับซึ่งเป็นผ้าไหมมัดหมี่ที่เป็นอัตลักษณ์นะครับของ จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ของทางจังหวัดทางแถบจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับโดยการตัดเย็บนะครับที่ใช้ทักษะนะครับในการออกแบบนะครับหรือที่ว่าเป็นการดีไซเนอร์นะครับ ให้มีการออกแบบได้อย่างสวยงามลงตัวได้ทันสมัยด้วยนะครับซึ่งหางปลาลากยาวนี้นะครับก็เป็นลักษณะที่ ดีไซเนอร์ชุดนี้นะครับเขาได้ออกแบบเพื่อสร้างความโดดเด่นให้เกิดขึ้นนะครับในชุด
การถักทอของผ้าไหมที่ให้มีลวดลายที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ
นะครับซึ่งใน ชุดราตรีนะครับในหลายชุดวันนี้นะครับก็จะเป็นชุดที่เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงคืนสร้างสายใยแห่งอาชีพให้แก่ประสบนิกรผ่านโครงการศิลปาชีพนั่นเองครับ และสำหรับท่านต่อไปนะครับพบกับสาวน้อยนะครับผู้มาสตูดิโออำเภอเขาวงครับซึ่งนะครับน้องจีดาภาณกาฬสินธุ์นะครับเป็นสาวน้อยนะครับ หรือว่าน้องหนูน้อยโพนทองนะครับแต่ว่าวันนี้สายสะพายมันจะไปบดบังชุดนะครับก็เลยขออนุญาตไม่สวมใส่สายสะพายนะครับและอีกคนหนึ่งก็คือน้อง นามสกุลศรีละพังนี่คงไม่ใช่ใครอื่นไกลนอกจาก ลูกหลานชาวอำเภอเขาวงเรานะครับน้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนกุดกว้างสวัสดิ์วิทยานะครับส่วนอาลิสฮัตดิสนะครับเรียนอยู่ที่กาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ใช่ไหมครับลูกเขาวงวิทยาใช่ไหมครับ ชั้นป .6 ใช่ไหมครับเขาวงวิทยานะครับสำหรับแรงบันดาลใจในการตัดเย็บแล้วก็สวมใส่ชุดนี้นะครับเกิดจากความศรัทธาในความเป็นสาวผู้ไทยนะครับด้วยความเชื่อที่ว่าด้วยความเชื่อแล้วก็วิถีชีวิตของชาวผู้ไทยตลอดจนลวดลายนะครับที่ปรากฏในผ้าไหมแพรวานะครับที่อยากจะสวมใส่ชุด ผ้าไหมแพรวาแล้วก็เอามาตัดเย็บให้เป็นชุดราตรีนะครับและได้นำมาสวมใส่ให้กับทุกท่านได้รับชมในค่ำคืนนี้ด้วยครับปรบมือให้กับน้องอเล็กแล้วก็ฮาร์ดดิสอีกครั้งหนึ่งครับ น้องทั้งสองคนนะครับเป็นผู้ที่มีความสามารถที่หลากหลายผ่านเวทีการประกวดมาหลายเวทีมากนะครับแล้วก็ กวาดรางวัลชนะเลิศนะครับมาเกือบทุกเวทีก็ว่าได้นะครับ
ถ้าใครได้ชมหรือติดตามมากมาย
และขออนุญาตนะครับ1ใน2คนนี้เป็น LGBTQ ด้วย
ค่ะ
นะครับ ท่านดูออกไหมครับท่านผู้ชมดูออกไหมครับ
หลาย
นะครับมี1ใน2คนนี้ที่เป็น LGBTQ นะครับดังนั้นนะครับ ความสามารถของน้องเราจะต้องยกย่องและชมเชยนะครับให้ทุกคนได้เห็นอย่างประจักษ์นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอาเล้งเนี่ยนะครับเขาได้ตำแหน่งเป็นมิสควีนจังหวัดมุกดาหารด้วย นะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งครับ และสำหรับคนที่3นะครับ น้องออลีนนะครับเด็กหญิงปราณีนาใจทนครับจากร้านสาวผู้ไทยครับ วันนี้น้องมาในฐานะของประชาสัมพันธ์นะครับเป็น brand ambassador ของมินิยูนิเวิร์สมหาสารคามครับและตัวเล็กตัวน้อยของเราอีกหนึ่งคนครับเด็กหญิงทิติการอารมณ์สวัสดิ์จากร้านเจรุ้งเนื้อสดอำเภอเขาวงครับ วันนี้นะครับทั้งสองคนโดยเฉพาะตัวเล็กเนี่ยว่าที่นางงามในอนาคตเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ก็
ต้องชื่นชมในความสามารถแล้วก็กล้าแสดงออกต้องชื่นครับน้องออลีนเนี่ยนะครับเป็น
ต้องมีผู้สนับสนุนนะคะแล้ว ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เป็นนักเรียนนะครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนกุชินารายนะครับถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นที่กุชินารายนะครับ
ก็โชว์หุ่นด้วยนะคะ
น้องเขาโชว์เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายทางส่วนของน้องออลีนก่อนนะครับน้องออลีนใส่ชุดในวันนี้เป็นชุดสีชมพู ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติ อย่างเช่นทุ่งนาป่าเขา ลำน้ำแล้วก็ สีสันจากธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็นำมาเพื่อใช้ในการย้อมผ้าให้เกิดสีสันต่างๆขึ้นนะครับในผ้าไหมหรือผ้าฝ้าย น้องพิธีการอารมณ์สว่างนะครับจากร้านสาวผู้ไทยสตูดิโอแล้วก็ร้านเจรุงเนื้อสดวันนี้มา
ค่ะ
ด้วยการสวมใส่เสื้อนะครับที่เป็นผ้าลายอัตลักษณ์นะครับของอำเภอเขาวง นะครับนั่นก็คือ ลายดอกฝ้ายนะครับเป็นลายดอกฝ้ายนะครับ ดอกฝ้ายแล้วก็ภูเขาด้วย
การออกแบบเสื้อนะคะก็จะเป็นเหมือนอยู่ในเขาวงนะคะที่ผสมผสานดำขาวแล้วก็แดงนะมันก็จะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของผู้ไทยโดยแท้นะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบตัวน้อยของเราทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
และสำหรับต่อไปนะครับจากสำนักปลัดเทศบาลตำบลกุดสิมครับนางสาวทิวาการนรบัตรและนางสาวการธีราใบมากครับจากสำนักปลัดเทศบาลตำบลกุดสิมครับ
ค่ะ ค่ะคู่นี้เป็นยังไงบ้างคะเดิน
สวัสดีทั้งสองท่าน คู่นี้มาด้วยความเหมาะสมนะครับสวยงามนะครับทั้งหญิงและชายนะครับ
ค่ะ
ฝ่ายชายก็จะเป็นการสวมเสื้อและก็ ใส่กางเกงสแล็กนะครับให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับส่วนฝ่ายหญิงก็นุ่งเป็นของใช้นะครับเป็นกระเป๋า
ค่ะ ค่ะ
นะครับด้วยการประดับประดาด้วยผ้าไหมแพรวานะครับผ้าขีดปีคลังเทศบาลตำบลกุดสิมครับนางสาวไพริน ขำคมเขตนะครับและ
นาย
นาย
พงษ์ธเนศแสงย้อยค่ะ
และคุณครับคุณพงษ์ธเนศแสงย้อย
ค่ะ
และ นะครับตามแบบฉบับ
เห็นนะคะจะเห็นลวดลายที่มองไปแล้วเหมือนกับออกเหลืองทองอร่ามนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นของกองช่างของเทศบาลตำบลกุดสิมนะคะ
ครับพบกับคุณ
ส่งตัวแทนนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นคุณตาไม่ใช่แค่เพียงหลากหลายสีแต่จำนวนผืนที่ใส่ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับเราจึงเรียกว่าผ้าไหมแพรวาของเราไม่เท่ากันครับ
ค่ะ ผสมผสานตำบลกุดสิมนะคะวันนี้ ส่งคุณวิชยาเครือสวัสดิ์ และคุณมาเดี๋ยวคุณครู
ไหล่ ทั้งมัดเอวนะครับทั้ง
ค่ะ ครูบี้คะ
นี้ นะครับหลายๆคนใฝ่ฝันอยากใส่รองเท้าพื้นแดงแบบนี้แหละนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบของเราทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งครับ
มารยาทงามนะสาวผู้ไทยนะสุค่ะ
เป็นตามแบบฉบับของสาวผู้ดี
แสดงว่าถูกสอนมาดีไหมคะมาจากคุณครูนะคะ
ถูกต้องครับสำหรับนางแบบของเราทั้งสองท่านนะครับเป็นการแต่งกายแบบสาวผู้ไทยโบราณด้วยการนุ่งห่มผ้านกครับที่เลี้ยงไว้เองนะครับเนี่ย เลี้ยงไว้เองนะครับเป็นนกยูงที่เลี้ยงไว้เองแล้วก็ไก่ต๊อกนะครับที่เลี้ยงไว้เองด้วยนะครับ สาเหตุที่มาวันนี้ต้องรอนางแบบสองคนนี้ด้วยนะครับก็เลยถามว่าทำไมถึงมาช้า
ค่ะ อ่าฮะ
พากันไปไล่จับไก่และนกยูงครับเพื่อดึงเอาขนมาประดับที่ศีรษะของตนเองนะครับ ก็เลยทำให้มาช้านิดนึงก็ต้องชื่นชมในความลูก
แต่ก็สวยนะคะ แพ็ คคู่นะคะสามแพ็ค
นะครับ เราสามคนวันนี้
น่ารักมากเลยนะคะ จะไปทางไหนลูกจะไปทางไหนคะไปกับแม่นะจะเป็นสีแดงนะคะ
ส่วนของคุณพ่อและคุณแม่นะครับก็จะเป็นชุดที่เป็นทางการนะครับในการใส่ออกงานขายาวสีดำหรือว่าเรียกว่าเป็นกางเกงสแล็กสีดำนะครับสวมใส่รองเท้าหนังนะเพื่อให้มีความเหมาะสมนะครับในโอกาสที่
ออกแบบ ก็จะเป็นค่ะเป็น ผ้าฝ้ายเนาะ
นะครับขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวสุขสันต์นะครับพ่อแม่ลูกของเราทั้ง3คนอีกครั้งหนึ่งครับ และท่านต่อไปครับพบกับท่านคุณครูกัญญา สำหรับเสื้อนั้นนะครับชายเสื้อผ้าฝ้ายนะครับย้อมครามนะครับแล้วก็ประดับด้วยแถบสีแดงท่านจะนำเอานะครับยอยนะครับ
จะขึ้นอีกแล้ว
13,000 กว่าแล้วนะครับจะขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับคุณหมอครับ ระมัดระวังตนเองด้วยนะครับ
แอบมองนะคะแบบว่าง่วงนอนแล้วนะคะแต่ก็ขึ้นเวทีเมื่อไหร่นะมั่นใจมาเลยนะเดินลงแล้วเหรอลูก
ขอเสียงกำลัง้ใจให้กับ
ไปแล ว สุดยอดมากเลยนี่คือความมั่นใจของสาวน้อยนะคะแสดงว่าง่วงนอนมากเลย
สาวน้อยของเราด้วยนะครับ
เยี่ยมลูกเอาไปไหน
รับแล้วกลับ
หาคุณแม่เหรอลูก
ค่ะเดี๋ยวเรายัง
ไปเลย
ค่ะจาก สาธารณสุข
ไม่มีใครรับเนาะ
ชุดผู้ไทยโบราณนะครับเป็นผู้ไทยสีดำนะครับสวมใส่ ให้กับนายแบบและนางแบบของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
งาน ทุกงานนะคะ
และต่อไปครับพบกับนางแบบและนายแบบจากร้านยีนเวดดิ้งอำเภอเขาวงครับนางสาวเนต้า